พาไปกินบุฟเฟ่ชาบูที่มีกุ้งสดแกะเปลือกให้กินได้ไม่อั้นค่ะที่สำคัญร้านนี้มีซูชิซาชิมิและก็อาหารญี่ปุ่นเยอะมากๆนะคะแล้วก็สั่งกินได้ไม่อั้นด้วยร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Happy Shabu สาขาเมืองใหม่ที่จังหวัดชลบุรีที่ร้านนะคะมีน้ำซุปสี่ตัวน้ำจิ้มสี่อย่างนี่นะคะแพรทานหัวละแปดร้อยแปดสิบแปดค่ะน้ำซุปสั่งเป็นน้ำซุปดำแล้วก็น้ำซุปต้มยำส่วนน้ำจิ้มนะคะแพรสั่งมาลองทุกแบบเลยค่ะทั้งน้ำจิ้มพอนสึน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มงาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วตอนนี้นะคะอาหารที่เราสั่งเอาไว้ทั้งหมดก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะถือว่าออกค่อนข้างไวเลยซึ่งวันนี้นะคะเราก็สั่งเนื้อมาลองหลายตัวค่ะมีทั้งเนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อวากิวแล้วก็เนื้อน่องลายออสนะคะและแพรนะคะจะลวกเนื้อแค่พอสุกค่ะเสร็จแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มพอนสึพอนสึของที่นี่รสชาติออกกลมกล่อมไม่เค็มแล้วก็ไม่เปรี้ยวโดดส่วนอันนี้นะคะเป็นเซตซาชิมิรวมค่ะที่เนี่ยแล่ปลาค่อนข้างหนาเลยใครชอบปลาดิบจุกๆนะคะแนะนำให้จัดมาลองเลยค่ะแซลมอนทูน่าฮามาจิหอยปีกนกคือมีครบเลยนะคะและอันนี้เป็นกุ้งสดแกะเปลือกที่เราสั่งมาวันนี้แพรสั่งแบบหกที่รวมถาดค่ะแพรก็จะใส่ลงไปในซุปต้มยำกุ้งนะคะเสร็จแล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งแกะเปลือกที่เนี่ยสดมากค่ะเนื้อหวานกรุบรสนะคะก็คือเราไม่ต้องแกะเองค่ะจะกินเท่าไหร่ก็ได้แต่นอกจากกุ้งขาวที่แพรชอบนะคะกุ้งแม่น้ำที่เนี่ยถือว่าดีงามเลยค่ะเพราะว่ากุ้งค่อนข้างสดตัดแต่งมาให้สะอาดนะคะที่สำคัญมีทั้งหัวมันแล้วก็หัวแก้วค่ะกันเลยอย่างตัวนี้นะคะเป็นหัวมันแก้วค่ะส่วนนี้เป็นหัวมันเยิ้มแพรก็จะบีบมันเยิ้มๆนะคะราดบนเนื้อกุ้งจากนั้นนะแล้วก็ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ลงไปค่ะราดลงไปให้ฉ่ำๆแบบนี้เลยอย่างวันที่แพรมานะคะกุ้งค่อนข้างสดเลยค่ะเนื้อไม่ยุ่ยไม่เละไม่แป้งส่วนอันนี้นะคะเป็นเมนูหมูสไลด์ที่เราสั่งมาซึ่งตัวหมูของเจ้านี้นะคะก็คือสไลด์มาบางกำลังดีค่ะไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่หนาเกินไปเอาไปลวกในน้ำดำนะคะเสร็จแล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ได้เลยส่วนหมูอีกส่วนนะคะแพรจะลวกเสร็จแล้วก็เอามากินคู่กับน้ำจิ้มงาค่ะน้ำจิ้มงาเขาจะผสมขิงเข้าไปด้วยรสชาติมันจะไม่เลี่ยนมากนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่เน้นน้ำจิ้มนะคะแนะนำให้ลวกหมูในซุปต้มยำเลยค่ะไม่ต้องจิ้มเลยทุกคนและที่ร้านนี้นะคะยังมีกุ้งกับแซลมอนดองซีอิ๊วด้วยค่ะที่ร้านจะเสิร์ฟให้คู่กับข้าวแล้วก็สาหร่ายนะคะเอามากินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยหลังจากที่จัดชาบูไปแล้วนะคะเรามาดูเมนูซูชิกันบ้างค่ะซูชิที่เนี่ยจะมีทั้งแบบเสิร์ฟคำเดียวเสิร์ฟสองคำแล้วก็เสิร์ฟสี่คำนะคะถ้าใครไม่แน่ใจเมนูไหนสามารถถามพนักงานก่อนได้นะและซูชิคำหนึ่งอะคำเขาจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะข้าวก็คือปริมาณกำลังดีค่ะสามารถสั่งมาลองได้หลายตัวแต่แนะนำว่าให้ลองกันหลายๆคนนะคะมันจะได้ไม่จุกซะก่อนจากนั้นนะคะเราก็มาดูเมนูอาหารญี่ปุ่นกันบ้างค่ะอย่างอันนี้เป็นสลัดปูนิ่มหนึ่งถ้วยเสิร์ฟปูนิ่มให้หนึ่งตัวเลยปูนิ่มก็คือกรอบเคี้ยวได้ทั้งตัวนะคะเสิร์ฟมาคู่กับผักสดกรุบๆและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะคือที่หนึ่งมันจะไม่ได้เสิร์ฟมาเยอะมากค่ะผักมันก็จะไม่เหลือเยอะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นข้าวแกงกะหรี่กุ้งเทมปุระตัวน้ำแกงกะหรี่นะคะคือข้นดีเลยค่ะเสิร์ฟมาคู่กับเทมปุระกรอบๆตัวใหญ่ๆไม่อมน้ำมันและในบุฟเฟ่ต์นะคะยังมีเมนูเสียบไม้สไตล์อิซากายะด้วยค่ะอันนี้ก็สามารถสั่งทานได้ไม่อั้นเช่นกันส่วนถ้วยนี้นะคะเป็นไข่ตุ๋นญี่ปุ่นค่ะเนื้อเนียนเด้งใครชอบไข่ตุ๋นลองจัดกันดูนะคะส่วนจานนี้นะคะเป็นหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วค่ะต้มซีอิ๊วมาแบบเข้าเนื้อรสชาติไม่เค็มมากเนื้อปลานุ่มๆรสชาติหวานนิดๆแต่ถ้าใครชอบกินข้าวนะคะที่เนี่ยเขามีข้าวด้งแบบถ้วยเล็กด้วยค่ะหรือจะสั่งเป็นข้าวผัดปลาแซลมอนก็ได้แพรลองราดน้ำซุปต้มยำลงไปนะกลายเป็นข้าวต้มยำปลาแซลมอนอร่อยมากที่สำคัญนะคะบุฟเฟ่ต์นี้เขารวมพวกเครื่องดื่มไปแล้วค่ะมีทั้งน้ำเปล่าน้ำผลไม้น้ำชาแล้วก็น้ำอัดลมสามารถกดทานได้ไม่อั้นเลย ส่วนของหวานที่รวมในบุฟเฟ่ต์นะคะ จะเป็นไอศครีมค่ะ สามารถตักทานเองได้ไม่อั้นแบบนี้เลยนะคะ ตักเข้าไปเลยค่ะคำเดียวจุกๆ ถ้าใครอยากลองทานพวกเนื้อพรีเมียมเนื้อ เอ ไฟ นะคะ ที่นี่มีให้สั่งแยกด้วย และถ้ามาตอนเย็นจะมีโซน outdoor ให้นั่งข้างนอกด้วยค่ะ ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนไปลองทานกันดูนะคะ